สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง zystem นะครับ สถานการณ์โคโรนาไวรัสหรือโควิดตอนนี้ทั่วโลกก็เหมือนจะดีขึ้น เพราะว่าช่วงที่สูงที่สุดเนี่ยคือวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยสูงถึงวันละเกือบแสนคนนะเฉียดเฉียดแสนคน แต่หลังจากนั้นเนี่ยยอดมันค่อยๆตกจนไม่กี่วันก่อนก็สูงถึงหลัก แปดหมื่น จนตอนนี้ค่อยๆร่วงลงมาเหลือวันละ เจ็ดหมื่น หกหมื่น อะไรประมาณนั้น ก็ไม่แน่เราจะมีข่าวดีว่าทั่วโลกอาจจะดีขึ้น โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่เป็นอันดับหนึ่งนะถึงแม้ว่าจีนเนี่ยพยายามจะใส่ร้ายหรือพยายามจะยัดเยียดว่าสหรัฐเป็นเจ้าของอะไรก็ตาม แต่หลักฐานหลายอย่างมันก็ชี้ชัดว่าจีนคือเจ้าของโรคนั้น โดยหลายๆประเทศเนี่ยเคสแรกๆโดยเฉพาะอย่างประเทศไทยแล้วกัน เพราะเราเห็นอยู่เรารู้กันอยู่ประเทศไทยเนี่ยสิบเก้า อันดับแรกเป็นคนจีนล้วนๆนะเรียงติดต่อกัน หนึ่งถึงสิบเก้า คือคนจีนมาจากอู่ฮั่นหมดเลย ทั้งหมดนั้นมาจากคนจีนนั่นคืออะไรชี้ให้เห็นชัดว่ามันมาจากจีนจริงๆ คนเหล่านี้มาจากจีนเพื่อมาเที่ยวที่ไทย สามสิบสี่สิบ อันดับแรกส่วนใหญ่เป็นคนจีนนะหลายๆประเทศก็เช่นกันเดี๋ยวผมให้ดูฮะให้ดูเว็บหลายๆเว็บ เพราะว่ารอบนี้ผมจะมานำเสนอเว็บต่างๆที่ทุกท่านเนี่ยควรจะเข้าไปรับชมควรจะเข้าไปดูเป็นการติดตามสถานการณ์เผื่อบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวอะไรก็ตามแต่เว็บเหล่านี้ช่วยท่านได้รับรู้ข่าวสารที่เป็นจริงนะแล้วก็ได้รับรู้ข้อมูลที่รอบคอบช่วงแรกจีนเนี่ยก็พยายามบอกว่ามันมาจากอู่ฮั่นมันถูกแล้วมันก็คืออู่ฮั่นมันก็คือมาจากตลาดสดในอู่ฮั่นนั่นแหละแล้วก็มีการชี้ชัดว่ามันก็คือมาจากค้างคาวนั่นแหละหรืออาจจะมาจากสัตว์อื่นแต่ส่วนใหญ่เขาชี้ชัดไปที่ค้างคาวแต่หลังจากนั้นจีนก็อยู่ๆมาเปลี่ยนคำพูดเฉยเลยฮะว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่มาจากอู่ฮั่นก็ได้มันอาจจะมาจากที่อื่นหลังจากนั้นก็ไปชี้ว่าโอ้อเมริกาแน่เลยอเมริกาเนี่ยมาเล่นเกมเกี่ยวกับกองทัพในประเทศจีนเขาต้องนำเข้ามาแน่เลยหลังจากนั้นพอบอกว่าเป็นตอนนั้นเสร็จก็ไปชี้อเมริกาอีกรอบไปเอาข่าวที่อเมริกาเขากำลังสืบกันเองคือเขาถ้าเขาสืบแล้วเขาก็คงจะนำเสนออันนี้ไปขโมยคลิปเข้ามาไปดึงคลิปเข้ามาแหละคลิปคลิปนั้นเขาก็ปล่อยให้ทุกคนได้รับชมอยู่แล้วแต่จีนก็ไปดึงมาแล้วก็มาอ้างว่าโอ้อเมริกามีโรคก่อนหน้านี้แล้วซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นมันก็ไม่สามารถชี้ชัดว่าโรคนี้มันเกิดตั้งแต่ตรงไหนเพราะว่าเขาก็มีคลิปที่ว่าเออคนที่เป็นโรคหวัดในอเมริกาเนี่ยเขามีส่วนหนึ่งส่วนเล็กส่วนน้อยเนี่ยที่เป็นอาจจะมีส่วนว่าเป็นโคโรนาแต่ก็รอเขาชี้ชัดซึ่งเขาถึงสืบให้คุณได้เห็นคลิปไงถ้าเขาไม่สืบเลยอันนี้มีความผิดปกติแบบจีนเนี่ยไม่มีอะไรสืบเลยหมอก็ต้องเสียชีวิตไปหมอที่อุตส่าห์มาบอกความจริงสุดท้ายเป็นโรคเองซะงั้นจีนไม่ดูแลเพราะฉะนั้นจีนมีแผนอะไรหรือเปล่าจีนทำไมต้องปิดปากหมอคนนั้นจีนทำไมไม่รักษาหมอคนนั้นดีๆไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันญี่ปุ่นสิงคโปร์เคสแรกๆส่วนใหญ่เป็นคนจีนทั้งนั้นเลยเคสแรกเอา first case เลยทีนี้เราก็มามาดูเว็บกันสามเว็บไซต์แรกเนี่ยเป็นเว็บไซต์ของทางการทั้งนั้นฮะมาเริ่มกันที่เว็บแรกก็คือเว็บของ เอ็ม โอ พี เอช หรือว่าเว็บของสาธารณสุขนั่นเองกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปที่ covid สิบเก้า ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคือลิงก์พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรวบรวมแล้วผมใส่ไว้ในใต้คลิปให้ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะอันนี้ผมแค่เผื่อบางคนจะจำไว้แล้วไปพิมพ์เองอันนี้ก็ได้นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ฮะ ก็จะมีภาพที่สวยงามมากดูง่ายดูสวยงามมากชัดเจนฮะมีการรายงานมีอะไรทุกอย่างเกณฑ์เฝ้าระวังรายใหม่กี่คนผู้ติดเชื้อตอนนี้ที่ผมกำลังทำคลิปณวันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายถือว่าน้อยมากตอนนี้ไทยแทบจะเรียกว่าเริ่มทรงตัวแล้วเริ่มดีมากการอัตราเพิ่มขึ้นถ้าจะน้อยอาจจะสบายใจได้แต่ก็ต้องระมัดระวังฮะผู้ติดเชื้อ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด กำลังรักษาอยู่ หกร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นบางทีเราดูตัวเลข สองพัน เราจะตกใจจริงๆไม่ใช่ฮะเราต้องไปหักลบกับยอดที่หายแล้วแน่นอนว่าประเทศไทยการแพทย์ถือว่าทันสมัยแล้วก็เก่งนะฮะเพราะฉะนั้นรักษาหายไป สองพันหนึ่ง แปลว่าเหลือเท่าไหร่เหลือเท่านี้ฮะกำลังรักษาอยู่ หกร้อยห้าสิบห้า เสียชีวิต สี่สิบแปด เพราะเนี่ยฮะคือยอดตอนนี้เราควรดูตัวนี้นะฮะเราไม่ควรดูว่าโอ้ตอนนี้เราติดเชื้อเท่านี้ไม่ใช่แต่คือคนที่เคยติดเชื้อที่ผ่านมาเนี่ยเท่านี้โอเคครับอันนี้คือเว็บแรกที่คร่าวๆอ่ะเวลาเราจะติดตามเราก็ติดตามคร่าวๆจากเว็บของทางการซึ่ง Google ก็ใจดีนะ Google มีการโฆษณาให้ฟรีของแต่ละประเทศที่ Google ไปเข้าประจำการอยู่อะอย่างประเทศไทยเวลาเราพิมพ์โควิดใน Google ก็จะขึ้นของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่ากรมควบคุมโรคนั่นเองเว็บไซต์ที่สองฮะ เว็บของกระทรวงสาธารณสุขแต่เป็นกรมควบคุมโรคที่อยู่ในสังกัดนั่นเองก็เช่นกันอันนี้ก็เข้าไปอ่านได้รายละเอียดวิธีการอะไรต่างๆนานาประเด็นสำคัญการประกาศเขาก็จะรูปตรงนี้นะสถานการณ์ทั่วโลกรายงานประจำวันมีหมดนะ เราก็เข้าไปดูได้กดคลิกให้เป็นหน้าจอใหญ่ก็ได้เช่นกันอันนี้ก็จะมีข้อข้อมูลที่เพิ่มขึ้นอีกนะว่าคัดกรองมาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ก็ใช้ได้ทั้งทั้งคู่ฮะเป็นของทางการแน่นอนว่าข่าวก็คือข่าวจริงทั้งนั้นเว็บไซต์ต่อไปก็เป็นเว็บไซต์ของทางการราชการนะแต่เป็นเว็บไซต์ที่ไว้เก็บรวบรวมข้อมูล data dot go dot th นะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของโคโรนาไวรัสประจำวันเว็บนี้จะรายงานประจำวันเคส by เคสเลยเราสามารถเข้าไปดูเห็นไหมฮะมันจะมีเคสแรกเป็นใครละเอียดมากฮะเว็บนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูในโทรศัพท์ก็ได้ดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้ฮะเคสแรกเห็นไหมฮะ number หนึ่งมีอายุมีเพศมีสัญชาตินะอันนี้สัญชาติจีนแล้วก็ตรวจพบที่จังหวัดไหนอันนี้คือกทมเห็นไหมฮะวันที่เท่าไหร่เคสแรกของเราเคสที่ยืนยันเมื่อวันที่สิบสองนะฮะเกิดที่กรุงเทพมหานครนั่นเองเคสที่สองเห็นไหมเป็นคนจีนเคสแรกๆส่วนใหญ่เป็นคนจีนที่ผมบอกไปฮะหนึ่งถึงสิบเก้าเคสแรกมีเคสที่สิบหกที่เป็นคนไทยโอเคหนึ่งถึงสิบเก้าเคสแรกเนี่ยมีแค่คนไทยแค่หนึ่งคนที่เหลือเป็นคนจีนหมดเลยหลังจากนั้นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนไทยแต่ก็จีนแล้วก็สับไทยสับจีนไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะส่วนใหญ่มันคือคนจีนช่วงแรกๆหลังจากนั้นก็เคยแพร่ขยายไปเรื่อยๆจนคนไทยเป็นกันเยอะจนต่างประเทศเป็นกันเยอะเราจะเห็นเราแค่ดูข้อมูลตรงนี้เราก็รู้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากอะไรแล้วถูกไหมฮะเว็บไซต์ต่อไปฮะเป็นเว็บไซต์ของเอกชนไทยเว็บไซต์ของ five lab นะฮะ ห้า lab เป็นเว็บไซต์ของเอกชนไทยที่เขาก็ทำเมื่อช่วงกุมภามีนาประมาณนี้ฮะเขาทำเว็บมาค่อนข้างละเอียดแล้วก็เข้าใจง่าย covid tracker dot five lab dot co ก็จะเป็นแผนที่ในเฉพาะประเทศไทยนะเวลาเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีความหมายครับสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์จะมีความหมายของมันโดยคู่มาหมายแล้วกดไปที่ตรงนี้ฮะจะได้ความหมายของแต่ละสัญลักษณ์ว่ามันคืออะไรอ่าผู้ป่วยที่เคยมาที่นี่เคยเดินทางผ่านตรงนี้เห็นไหมฮะรูปรอยเท้ารูปกากบาทนั่นแปลว่าข่าวปลอมเพราะเวลาจะดูว่าข่าวปลอมข่าวจริงอะไรดูในนี้ชัดเจนมากแล้วเขาก็เน้นเป็นความจริงเป็นหลักนะอ่าเราดูในกรุงเทพอ่าอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อันนี้ก็ต้องซูมเข้าไปอีกอ่าซูมเข้าไปอีกมีรูปโรงพยาบาลที่เราเข้าไปรับการรักษาได้อันนี้ก็เป็นรูปโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็รูปสีเหลืองสีเหลืองตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะว่าคืออะไรก็คือคนที่กำลังรักษา สีเขียวคือคนที่รักษาหายแล้ว ส่วนสีดำคือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว หลักๆที่จะรู้ก็คือข่าวปลอมข่าวจริง แล้วก็คนที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ที่ได้รับการยืนยันก็ได้รับการรักษาอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยเห็นโลโก้ที่วิ้งวิ้งแบบนั้น สีเหลืองคือฆ่าเชื้อแล้ว มีการฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วสบายใจได้อะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาก็แบ่งอย่างละเอียดนะ แบ่งละเอียดมาก เว็บไซต์ต่อไปที่ภูมิใจนำเสนออีกเว็บหนึ่งนะ ก็คือเว็บไซต์ที่ไล่เรียงกันเป็นหมวดหมู่ เข้าไปเป็นทอดๆนะฮะ เว็บไซต์ ที เอช stat ดอท คอม นะ ที เอช stat ดอท คอม เราเข้าเว็บแค่ ที เอช stat ก็ได้ เราไม่ต้องมีโควิดนำหน้า มันก็จะเด้งเข้าโควิดเช่นกันฮะ ถ้าบางคนจะพิมพ์มันจำง่ายมาก เว็บนี้ที่จำง่าย เป็นเว็บที่เป็นของเอกชนร่วมมือกับกรมควบคุมโรคฮะ หลักๆก็เป็นการนำข้อมูลจากรัฐบาลของกรมควบคุมโรคเนี่ยมาทำ เราเข้าไปที่หน้าแรกเนี่ย คือเว็บไซต์นี้แทบจะมีทั้งหมดทุกอย่างนะ เว็บไซต์ที่กรมควบคุมโรคมีเขาก็รวมมาแล้วอย่างตรงนี้ฮะ เขาก็รวมมาให้แล้วติดเชื้อสะสมเท่าไหร่หายแล้วเท่าไหร่นี่ก็ชัดเจนเหมือนกัน เข้าเว็บนี้เว็บเดียวก็ได้เช่นกันนะ แต่แค่เราจะไม่ได้ number แรกแบบเรียงแบบเมื่อกี้แบบที่เป็น number by number อันนั้น อันนั้นอาจจะสำหรับคนที่อยากดูเป็นเคสต่อเคสเลย อ่า อันนี้ก็จะมีแยกจังหวัดมีแผนที่นะว่าเออเป็นยังไงบ้าง มีจังหวัดที่ปิดอะไรอย่างนี้ กดเข้าไปก็จะบอกเคสที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ของจังหวัดนี้ อ่า เลื่อนลงไปเคสแรกก็ที่กรุงเทพอะไรเงี้ย อันนี้ก็ก็โอเคเข้าใจง่าย แล้วก็มีกราฟนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ต่อวันฮะ วันหนึ่งมี สามสิบ เคส วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ เคส อันนี้ก็คือหน้าแรกเท่านั้นฮะ ถ้าเราอยากเข้าไปที่เป็นหมวดหมู่ล่ะ เราเข้าไปที่หน้า Network ฮะ Network จะเป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นอีก ว่ามันเชื่อมโยงมาจากประเทศไหน ซึ่งการแบ่งหมวดหมู่เขาก็แบ่งเป็นหมวดหมู่หลัก จากที่ผมสังเกตและดูนะ ก็จะโหลดช้านิดนึงนะ เพราะว่าน่าจะผมว่าโค้ดอะไรค่อนข้างเยอะ พอสมควร เขียนโค้ดน่าจะไม่ง่าย ผมก็เข้าใจนะว่าเออถ้าแบ่งเป็นจังหวัดก่อน แล้วค่อยไปแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยน่าจะง่ายกว่า น่าจะดูง่าย แต่คือมันเป็นอะไรที่ต้องเขียนเยอะขึ้นอ่ะ มันต้องแบกรับภาระที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราเข้ามาดูฮะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นหลักๆนะ ถ้าเราดูหลักๆที่แผนที่ตรงนี้ แผนที่ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นนะ เราสามารถดึงตัวนี้ แล้วก็เด้งกลับมาได้อะไรประมาณนั้น เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้มันดูเออน่าเข้ามาดูเล่น แต่ก็สามารถย้ายได้เพื่อให้เราเข้าใจง่าย หลักๆก็คือแบ่งเป็นประเทศไทยกับต่างประเทศ สองหมวดหมู่หลักแค่นั้นเอง เราดึงไปอันนี้คืออีกอีกอันละสองโซนหลักๆนะ ในประเทศและต่างประเทศ ต่างประเทศก็แบ่งไปเป็นอีกอีกประเทศไหนเราก็ดูไป อ่า อันนี้ย่อยไปเป็นประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น ยู เค ฮ่องกง มาเลเซีย เวลาที่เราซูมได้นะ ซูมได้ใกล้ๆเลย อ่า จีนมาจากอู่ฮั่นของจีน เคสแรก ก็จะมีบอกรายละเอียดชัดเจนมาก เดินทางมาจากอู่ฮั่นตั้งแต่วันที่ สาม มกราคม ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ละเอียดมากทั้งหมดนี้ ซูมออกไป โอเค ก็มีมาจากมาเลเซีย มาจากกัมพูชา มาจากอินเดีย นี้เราย้อนมาดูฝั่งไทย เขาก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ที่สำคัญนะ ไม่ใช่หมวดหมู่หลักๆ คือหมวดหมู่ที่สำคัญนั่นแหละ จังหวัดเป็นจังหวัดไป อ่า แล้วก็เป็นสถานที่ชุมชนเยอะ ตลาดอะไรเงี้ย เขาก็แบ่งเป็นหมวดหมู่แบบนี้เอา อย่างที่ผมบอกว่าถ้าแบ่งเป็นจังหวัดประจังหวัดก่อน แล้วค่อยไปแบ่งเป็นแบบนี้ มันจะเข้าใจง่าย แต่มันซับซ้อนมาก มันน่าจะซับซ้อน อาจจะต้องใช้สมอง ต้องใช้โค้ดเยอะแยะไปหมด อาจจะเหนื่อยนะ แล้วก็ทำให้เว็บโหลดช้าขึ้น เพราะฉะนั้นถือว่าเขาก็ทำได้ดีนะ เขาเอาหมวดหมู่หลักๆ แล้วก็มีแบ่งเป็นหมวดหมู่ของบุคลากรทางแพทย์นะ ที่ติดเชื้อในประเทศก็โยงมาถึงบุคลากรทางแพทย์นะ ข้อตรงนี้ จะเป็นเคสที่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่าอันนี้ก็กรุงเทพย่อยลงไปเป็น ร้านอาหาร อ่าอันนี้ย่อยหมวดหมู่ที่สำคัญอันนี้ก็คือหลักๆที่ตอนนั้นเกิดโรคใหญ่นะก็คือสนามมวยที่เกิดการแพร่หลายมหาศาลนะเยอะพอสมควรประมาณนี้ฮะอันนี้ก็ชัดเจนมากถ้าซูมออกจะเห็นได้โอ้มีการเชื่อมโยงที่เออหลากหลายแล้วก็ดูเข้าใจง่ายมีลูกเล่นเล็กน้อยฮะให้เราได้เล่นซูมได้ฮะซูมเข้าซูมออกโทรศัพท์มือถือก็เข้าได้ผมลองเข้าแล้วก็อาจจะช้าๆนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ที่อธิบายมาทั้งหมดก็คือเว็บไซต์ที่สำคัญสำคัญหลักๆที่อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันได้ติดตามข่าวสารได้ติดตามรายละเอียดทั้งหมดส่วนเว็บไซต์ย่อยลงไปที่เราอยากแนะนำก็เว็บไซต์ของสื่อไทยนั่นแหละเราหลักๆก็คือ Workpoint และไทยรัฐของไทยรัฐเองเนี่ยเราเข้าไปที่ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อีเวนต์ อันเดอร์สกอร์ โคโรนา นั่นแหละ อันนี้ผมก็ใส่ไว้ลิงก์ไว้ให้นะของไทยรัฐก็จะบอกคร่าวๆมีเท่าไหร่ก็เป็นอะไรที่ดูง่ายแล้วก็มีการเทียบอัตราการเสียชีวิต กับโรคอื่นเมอร์สอีโบลาซาร์อ่ะอันนี้ของไทยรัฐนะจากนั้นเราย่อยไปที่ของ Workpoint ฮะ Workpoint ก็ต้อง โควิด สิบเก้า ดอท เวิร์คพอยท์ นิวส์ ดอท คอม อันนี้ก็จะละเอียดมากเหมือนกันนะของ Workpoint นี่ก็ดูสวยงามเราไล่ลงไปฮะก็จะมีบอกเพศบอกอายุนะโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่ ยี่สิบถึงสามสิบ ส่วนใหญ่ก็คือวัยนี้ ประมาณนี้ส่วนใหญ่ผู้ชายจะมากกว่าผู้หญิงในกรุงเทพอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ มีเป็นกราฟเหมือนเมื่อกี้ฮะ ที เอช Stat ก็มีกราฟตัวนี้นะกราฟที่ว่าเออตอนนี้ ยอดคนที่กำลังรักษาเนี่ยน้อยลงเพราะว่ายอดมันเริ่มหายแล้วดีขึ้นเยอะยอดที่ หายแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นสูงนะเพราะฉะนั้นยอดที่กำลังรักษาก็จะลดลง เลื่อนลงไปข้างล่างอีกก็มีอีกนะมีแนวโน้มเทียบกับประเทศอื่นแนวโน้มของเราเนี่ยเป็นกราฟที่แทบจะคงตัวแล้วแต่ถ้าเราเทียบกับอเมริกาที่กำลังพุ่งสูงอะค่อนข้างรุนแรงกว่าประเทศอื่นเลยเอาง่ายๆนะ เกาหลีก็คงตัวและเราจะเทียบเท่าเกาหลีประมาณนี้เลย เลื่อนลงมาก็เป็น เคส by เคสเหมือนเมื่อกี้ฮะอันนี้ก็เออเขาก็ขยันทำนะคนจากสัญชาติไหนมาที่จังหวัดไหน แล้วก็อันนี้ก็แบ่งเป็นประเทศอันนี้ก็ละเอียดเข้าไปอีกนะเวลาเราไปชี้ที่ประเทศแต่ละประเทศก็จะมีบอกว่า ติดเชื้อเท่าไหร่ถูกไหมฮะ อ่ากดคลิก ทีนี้ถ้าเราจะดูแบบว่าห้ามเข้าประเทศเรากดไปที่ตรงนี้ได้ อ่าอันนี้คือเราห้ามเดินทางไปที่ประเทศเขา แต่นี่คือเขาไม่ให้เราเดินทางเข้าประเทศเขาเขาไม่ให้อันนี้คือตัวเขาเองไม่ยอมให้เราเข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อเมริกาให้เราเข้าเม็กซิโกตอนนี้ก็ให้เราเข้าฮะส่วนประเทศส่วนใหญ่คือไม่ให้เราเข้ารัสเซียจีนอะไรอย่างเงี้ยส่วนอเมริกาตอนนี้คือดูเหมือนจะชิลแต่จริงๆมันก็เริ่มหนักแล้วล่ะอเมริกาก็คงคิดว่าไม่ได้รุนแรงมากดูกับประเทศเราตอนนี้เรียกว่าแทบจะคงตัวแล้วอะส่วนอันนี้ก็คือไทยไม่ให้ไปนะไทยก็ไม่ให้ไปอเมริกาไม่ให้ไปจีน ไม่ให้ไปอิหร่านอะไรประมาณนี้ประเทศที่มีความเสี่ยงไทยก็มีการประกาศอยู่เรื่อยๆนะหายแล้วเท่าไหร่เขาก็จะเรียงให้ ประเทศที่หายเยอะที่สุดก็คือเยอรมันแล้วก็สเปนแล้วก็จีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาหายดีแล้วโอเคหลังจากนั้นของไทยเสร็จแล้วก็ต้องไปดูของต่างประเทศเว็บไซต์ต่างประเทศที่ภูมิใจนำเสนอเว็บแรกก็ต้องเป็นของสิงคโปร์ฮะของ Channel New Asia ซี เอ็น เอ ฮะเป็นเว็บที่เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายนะ เขาจะมีการเชื่อมโยงเครือข่ายของแต่ละที่อ่าเราเลื่อนไปข้างบนฮะอันนี้ยังไม่ได้ย่อยออกมาอันนี้คือเคสที่มาจากประเทศจีนก็ไม่เข้าใจเขาปิดไว้ทำไมฮะเวลาเข้ามาควรจะเปิดให้หมดอ่าอันนี้คือมาจากประเทศจีนเห็นไหมฮะเคสแรกเคสที่หนึ่งคือ Chinese National ก็คือสัญชาติจีนแต่ความละเอียดของเขาก็คืออะไรคือตรงนี้ฮะเราจะเห็นลิงก์ไหมฮะเขาจะมีลิงก์กันว่าสองคนนี้เนี่ยเชื่อมโยงกันเป็นพ่อและลูก father and son นะส่วนสีน้ำตาลเห็นไหมเคสที่สองเชื่อมโยงกับเคสที่สิบสามเขาคือมีการใกล้ชิดกันก็คือมีการพูดคุยกันแบบระยะประชิดอะไรอย่างนี้เคสที่สี่กับเคสที่สิบเอ็ดนะเป็นการเที่ยวในทัวร์เดียวกันอะไรประมาณนั้นส่วนเคสที่สิบสามและเคสที่ยี่สิบหกก็เป็นแม่กับลูกเพราะเราจะเห็นได้ชัดว่าแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนจีนหมดเลยเห็นไหมฮะของสิงคโปร์ก็เอาสิบสี่เคสแรกก็เป็นคนจีนหมดอ่าเราก็ไล่ลงไปได้ฮะอันนี้ก็คือเฉพาะเคสที่มาจากประเทศจีนฮะ มีสัญชาติสิงคโปร์แต่สิงคโปร์คนนี้น่าจะไปเที่ยวจีนแล้วก็กลับมาอะไรประมาณนั้นก็คือมาจากประเทศจีนนั่นแหละอันนี้คือเคสที่มาจากยุโรปนะก็เขาจะมีแบ่งรายละเอียดถึงจะดูไม่สบายตาเท่าของเรานะแต่เขาแบ่งย่อยชัดเจนมากละเอียดมากอ่าแล้วก็มีย่อยลงไปอีกย่อยลงไปอีกอ่าเคสนี้ย่อยลงไปย่อยลงไป เลื่อนลงไปเรื่อยๆซูมออกได้ฮะแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นเคสที่มาจากอเมริกาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญชาติสิงคโปร์ที่ไปอเมริกาแล้วก็กลับมาฮะชาวอเมริกาเองก็มีฮะแต่น้อยมากอันนี้คือเคสที่นำเข้าจากฟิลิปปินส์ เคสที่นำเข้าจากต่างประเทศที่ อื่นๆนั่นแหละหลายประเทศที่ไม่สามารถแบ่งย่อยเป็นหมวดหมู่ย่อยไปโอเคแล้วก็มีการดินเนอร์กันก็คือเคสเหมือนสนามมวยเราอะไรประมาณนี้เคสสำคัญในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง อะไรแบบนั้นนะฮะย่อยชัดเจนแต่ที่สำคัญของเขาเนี่ยคืออะไรคือทุกเคสตั้งแต่หนึ่งถึงเคสสุดท้ายของเขาสามารถคลิกเข้าไปได้ฮะเราคลิกเข้าไปเสร็จมันจะลิงก์ไปที่หน้าเว็บของ ซี เอ็น เอ เองเขาจะมีการรายงานข่าวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นลิงก์ที่เรากดเข้าไปมันจะลิงก์ไปที่เว็บข่าวที่เขาเคยรายงานเราสามารถอ่านข่าวว่าเคสนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นตรวจพบตอนไหนอะไรเงี้ยชัดเจนมากนี่คือความละเอียดของเขานะของสิงคโปร์ นี่ฮะก็มีการรายงานข่าวละเอียดว่าเออเคสนี้มาจากอะไรมีการสัมภาษณ์ข่าวกับรัฐมนตรีอะไรก็ตาม นะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของสิงคโปร์เขาก็มีแบ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่อยู่สิงคโปร์หรือจะไปเที่ยวสิงคโปร์ก็ดูได้ฮะเขาก็มีแผนที่ของเขาแบบนี้เลยผู้ที่ติดเชื้ออยู่ตรงไหนบ้างแต่เอาจริงๆแล้วก็ไม่ละเอียดเท่าเรานะของเราละเอียดกว่าเขาเว็บไซต์ต่อไปฮะเว็บไซต์ของประเทศญี่ปุ่นฮะ covid สิบเก้า japan dot com เขาก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ดูง่ายๆฮะดูจากลักษณะเน้นทำเพื่อให้โทรศัพท์ดูนั่นแหละก็จะมี active case critical อาการหนักแล้วก็ เสียชีวิต confirm ตอนนี้ยอดที่ยืนยันแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง คนที่ถูกทดสอบไปแล้วแสนกว่าคนอันนี้คือถูกทดสอบแต่มีส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นฮะก็คือเขาสามารถทดสอบแต่ละวันได้เท่าไหร่เท่าไหร่วันหนึ่งอ่ะทดสอบได้ เจ็ดพันแปดร้อย คนอะไรประมาณนั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆก็จะมีกราฟมีอะไรต่างๆนานาก็ประมาณของเรานั่นแหละฮะ มีกราฟมีอะไรเหมือนของเรา เขาก็รวบรวมไว้ที่เว็บเดียวหมดเลย เว็บไซต์ต่อไปเราต้องไปดูที่เว็บไซต์ของเจ้าของโลกฮะ ก็คือประเทศจีนนั่นเอง แรกๆเนี่ยผมก็เคยเปิดให้ทุกคนดูแล้วฮะเว็บไซต์นี้ เอ็นคอฟ ดอท ดี เอ็กซ์ วาย ดอท ซี เอ็น ฮะ เป็นเว็บไซต์ของจีนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ แต่เว็บไซต์นี้ดูทำเพื่อโทรศัพท์โดยเฉพาะแหละ แต่ดูเว็บไซต์ดูไม่สวยดูแบบเหมือนไม่ลงทุนอะไรมากอะเนี่ยแหละคือความเป็นจีนฮะ อะไรฟรีๆไม่ค่อยลงทุนหรอก เออไม่เป็นไรไม่ว่ากันฮะ ก็จะมีเป็นภาษาจีน คนที่ยืนยันแล้ว แปดหมื่น คน คนที่เสียชีวิต คนที่รับการรักษาแล้วอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ละเมืองอ่าชี้ไปที่แต่ละเมืองมีเท่าไหร่มีกี่คน มีกราฟที่ไม่สามารถชี้แล้วขึ้นเป็นตัวเลขนะ เป็นกราฟที่เหมือนเป็นรูปภาพ อ่าเป็นรูปภาพ ซึ่งไม่ชัดเจนเก็บรูปอะไรก็ลำบากแล้วก็มีการติดลิขสิทธิ์ของแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรไปติดลิขสิทธิ์นะฮะแต่เว็บไซต์จีนเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ของเหมือนแพทย์หรืออะไรสักอย่างเขาก็ไปติดลิขสิทธิ์เห็นไหมฮะมีลายน้ำข้างหลังลางๆซึ่งแบบนี้มันผมเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะหากินกับอะไรแบบนี้เราควรจะปล่อยให้ข้อมูลเป็นเรื่องที่โปร่งใสไปเลยเหมือนแต่ละประเทศที่เราดูเมื่อกี้เห็นไหมฮะเขาจะไม่ใส่โลโก้พื้นหลังอะไรของไทยเราก็ไม่มีทำแบบนั้นนะเพราะน่าเกลียดมากแล้วเปิดในคอมมันมันจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้มันไม่ค่อยสะดวกตาเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้แล้วก็มีรายงานต่างประเทศรายงานในประเทศก็รายงานไป แต่ก็ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเนี่ยความรู้ของโลกนี้เรากดเข้าไปดูได้ว่าโลกนี้เป็นยังไงอะไรยังไงของไทยก็มีแหละก็กดเข้าไปดูได้ก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็มีของ คิว คิว อีกฮะ คิว คิว เองก็มีรายงานเรื่องนี้เว็บไซต์ไม่ต่างกันเลยเหมือนกันเด้ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยเขาได้รับโค้ดเดียวกันจากรัฐบาลหรือเปล่ารัฐบาลบังคับให้สร้างเฉพาะเว็บแบบนี้มั้ง เพราะจากที่เห็นเนี่ยยอดมันเหมือนกันเด้นะไม่ได้ว่ามีใครอัปเดตก่อนใครส่วนใหญ่จะอัปเดตใกล้เคียงกันไม่เกินสิบนาที จากที่ผมสังเกตช่วงแรกๆนะฮะเพราะเว็บไซต์เขาจะใกล้เคียงกันมากราวกับว่าจีนรัฐบาลจีนคุมเขาอยู่คุมเขาให้รายงานตัวนี้ตัวนั้นแล้วเขาต้องเอาเลขตัวนี้จากรัฐบาลเท่านั้นเว็บไซต์แพลตฟอร์มแบบฟอร์มเว็บไซต์เนี่ยต้องเอาจากประเทศจีนเท่านั้นเอาจากรัฐบาลจีนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเห็นไหมเขาจะเป็นแบบฟอร์มเดียวกันไม่ต่างกันอะไรเลยไม่ต่างกันมากหรือว่าเขาไม่ลงทุนในนี้ไม่รู้ว่าเพราะคนจีนขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดต้นทุนอะไรที่ฟรีเนี่ยไม่ยอมนะพอเราได้ดูของแต่ละประเทศเสร็จเราต้องพาไปดูของทั่วโลกเป็นเว็บไซต์ที่ช่วงแรกที่เกิดใหม่ๆเลยผมก็มีการทำคลิปให้ทุกคนเห็นนะแล้วก็มีการใส่ลิงก์ให้ทุกคนดูตัวนี้ฮะ Argis เป็นเว็บไซต์ของ Argis ของอเมริกานั่นแหละโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะก็ได้เข้าไปทำจัดทำขึ้นมามีความละเอียดสูงมากแล้วก็เข้าใจง่ายมากโทรศัพท์เข้าได้คอมพิวเตอร์เข้าได้แต่เข้าด้วยคอมพิวเตอร์จะดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะอะ การเป็นโทรศัพท์มันกลายเป็นว่าเหมือนหลายอย่างโดนย่อลงไปฮะดูยากขึ้นนิดนึงแต่ดูได้ดูไม่ได้งงอะไรนะเนี่ยเป็นของทั่วโลกแต่การรายงานของอเมริกาจะละเอียดกว่าเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ของอเมริกาเขาสามารถสืบได้ทุกอย่างในประเทศเขาแต่เขาจะมาสืบของประเทศอื่นก็เหนื่อยฮะต้องวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ และประเทศอื่นเขาก็มีกราฟของเขาเองอะไรประมาณนั้นถ้าเรากดไปที่อเมริกาเห็นไหมกราฟทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นของอเมริกาอย่างตัวเนี้ย ถ้าเรากดสเปนปุ๊บมันก็เปลี่ยนเป็นสเปนถูกไหมแล้วก็กราฟตัวข้างล่างก็เปลี่ยนเป็นสเปนอะไรประมาณนี้ถือว่าเออดีมากอะเป็นเว็บไซต์ดีมากที่ช่วงแรกผมให้ทุกคนได้เข้าไปดูกันเลยผมก็ใส่ลิงก์เข้าไปแล้ว อ่า ตัวนี้เลย ก็จะมีแต่ละเมืองเขาแยกเป็นไม่ใช่แค่มณฑลไม่ใช่แค่รัฐนะ เขาแยกเป็นเมืองของในรัฐอีกทีด้วย ในเขตแต่ละเขตอีกที ซึ่งละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่านิวยอร์กจะเยอะที่สุดฮะ โดยเคสแรกที่เกิดขึ้นในอเมริกาก็คือคนจีนนั่นแหละ เกิดที่วอชิงตัน วอชิงตันก็ตรงนี้ฮะ เกิดขึ้นที่วอชิงตันเคสเคสแรก แต่วอชิงตันไม่หนักเท่านิวยอร์ก เพราะฉะนั้นเรามันก็ชี้ให้เห็นได้ชัดว่ามาจากประเทศจีนน่ะ โอเค ย่อยลงไปฮะ ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ย ถ้าเราคลิกอีกรอบมันจะหายไป เป็นทั่วโลก สองล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพัน ถือว่าดีมาก แต่เราสามารถดูตรงนี้ได้ฮะ อ่า เคสต่อวัน อ่า เห็นไหมฮะ ต่อวันเรากดซูมได้ ดูให้ง่ายขึ้น ต่อวันมันไม่เยอะเท่าวันก่อนๆใช่ไหม ต่อวันตอนนี้ เจ็ดหมื่น ทางที่สูงที่สุดคือวันที่ สิบสอง เนี่ย ถึงขั้น เก้าหมื่นเก้าพัน เฉียดแสนเลย เราตอนนี้ค่อยๆลงละ ก็หวังว่ามันจะดีขึ้น อาจจะมีข่าวดีให้เรารับรู้ก็ได้ แล้วทั่วโลกจะค่อยๆกลับมาดีขึ้น อเมริกาเนี่ยเขาทำงานหนักมากพอสมควรนะ ถ้าเราดูตรงนี้จะเป็นตัวเลขที่ต้องให้ความสำคัญนะ คือตัวเลขที่ทำการทดสอบแล้ว ทดสอบคือจำนวนบุคคลที่อเมริกาเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้ว สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คนเลยนะ เยอะมาก โห สี่ล้านคนทำได้ยังไง ในขณะ สี่ล้านคนเนี่ย คนที่ตรวจสอบพบมา แปดแสน คน เพราะเราเข้าใจได้ว่าเขาตรวจสอบเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานเลยเขาขี้เกียจ ไม่ใช่เลย หมอทุกคนเขาทำงานหนักมาก เหมือนหมอของเราทำงานหนักมากเช่นกัน เนี่ยแหละฮะ ตัวเลขตรงนี้เห็นได้ชัด แต่มีแค่ประเทศอเมริกาประเทศเดียว เพราะว่าเขาสามารถดึงตัวเลขนั้นได้หมด เพราะตัวเลขเขาเปิดเผย ซึ่งละเอียดมาก แม้แต่ว่าจีนจะมาใส่ร้ายอเมริกาว่าอุ๊ยปกปิดตัวเลขปกปิดบ้าอะไรมาดูตรงนี้นะ แค่นี้ก็จบแล้ว อย่าไปปั่นหัวคน ขออย่างเดียวอย่าปั่นหัว ถ้าเป็นความจริงคุณก็โยนมาเลยตรงไหนจริง ชัดเจนมาก แล้วก็ทำให้ทั่วโลกนะ แบ่งปันให้ทั่วโลกได้ใช้ด้วย ทั่วโลกมีเลขเท่าไหร่เขาก็ดึงมาหมด เพราะเราจะเข้าเว็บนี้ดูก็ได้ในตัวเลขที่พื้นฐานนะ อ่า ของประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย คน ถือว่าน้อยมากฮะ อยู่อันดับท้ายๆอยู่ เราถือว่าโอเค แล้วก็มีกราฟตรงนี้เห็นไหมว่าขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นวันละกี่คนอะไรประมาณนั้นของเราตอนนี้เรียกว่าแทบจะทรงตัวละ อยู่แค่วันละ ยี่สิบแปด คน ยี่สิบ คนอะไรประมาณนี้ เว็บสุดท้ายเป็นเว็บทั่วโลกเหมือนกันนะ เป็นเว็บที่มิเตอร์ชัดเจน มีความรวดเร็วกว่าจอห์น ฮอปกินนะ ก็คือเว็บไซต์ worldometer dot info slash coronavirus จริงๆเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บที่ไว้เป็นสถิติสำหรับประชากรสำหรับค่าใช้จ่ายแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ตอนนี้ก็เพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้เคสโคโรนาไวรัสโดยเฉพาะกี่คนทั่วโลกเสียชีวิตเท่าไหร่ได้รับการชุบชีวิตแล้วเท่าไหร่ ซึ่งก็ละเอียดมากละเอียดมากเหมือนกันฮะ มีเป็นกราฟเลื่อนลงไปข้างล่างอีก ก็จะมีเป็นรายประเทศ แล้วรายประเทศกดเข้าไปก็จะมีเป็นรายรัฐอีกนะ อ่า อันนี้ก็ไล่เลื่อนลงมา อันนี้ก็ดูได้เหมือนกันฮะ มีความชัดเจนเหมือนกัน เป็นตัวเลขที่เราสามารถปรับได้ฮะ เราจะกดว่า new case เท่าไหร่ก็กดได้ เรียงลำดับ new case ในอเมริกาเพิ่มขึ้น สองหมื่น กว่าคนสูงสุดในโลกต่อวัน รัสเซียตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นนะฮะ ต่อวัน เสียชีวิตต่อวันเท่าไหร่ อ่า ของอเมริกาเสียชีวิตเยอะสุด รองมา ยู เค ต่อวัน แปดร้อย กว่าคน อิตาลี ห้าร้อย กว่าคน ตอนนี้อเมริกาก็ยังหนักที่สุดหนักกว่าเพื่อน จริงๆมันมีเว็บไซต์ที่เข้าง่ายกว่านี้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปจำเว็บหรือคลิกอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่เว็บไซต์พวกนั้นละเอียดกว่าไง อย่าง Google เนี่ยที่ผมจะพูดถึงคือ Google จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะ สมมติเราพิมพ์ว่าโควิดก็จะขึ้นอย่างที่ผมบอกไปว่า Google เนี่ยโฆษณาให้รัฐบาลฟรีอย่างตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะเป็นโฆษณาของกรมควบคุมโรคจะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ในประเทศไทยก็จะขึ้นเป็นลิงก์แรก ซึ่งเวลาขึ้นแบบนี้บ่อยๆมีข้อดี ก็คือเมื่อไหร่ที่ Google หยุดโฆษณาเว็บของ ดี ดี ซี ของกรมควบคุมโรคก็จะขึ้นอันดับหนึ่งเวลา search นะหมดยุคนี้หมดโฆษณาไปแล้วเวลาค้นหาก็ยังขึ้นอยู่ดีนะเป็นข้อดีมาก ก็ถือว่าช่วยให้คนเวลา search อะไรจะไม่เจอข่าวปลอม เพราะฉะนั้นทางการเชื่อถือได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ทางการเป็นอันดับหนึ่งนะ โดยข้อมูลคร่าวๆเขาจะมีตรงนี้ฮะ ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง มีข่าวฮะ แล้วก็มีเป็นแผนที่ ตรงนี้ก็คร่าวๆ แต่อาจจะไม่รวดเร็วเท่าเว็บไซต์ที่ผมบอกไป มีอาการเป็นยังไงบ้างเห็นไหมคร่าวๆก็จะดึงมาตรงนี้หมดเลย โดยข้อมูลก็เอามาจาก ดับเบิลยู เอช โอ การป้องกันทำยังไง การรักษา แล้วก็สถิติ เลื่อนลงไปดูของประเทศอื่นก็ได้ฮะ แต่ละประเทศก็ดูได้ เกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นอะไรที่รวบรวมไว้หมดแล้ว แต่จริงๆ ถ้าจะดูเอาจริงๆ ความละเอียดก็เว็บไซต์ที่ผมอธิบายไปก็ได้ โอเคครับ วันนี้ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ผมลิงก์ทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดมันอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนะ ทุกคนสามารถกดดูเพิ่มเติมแล้วก็กดไปที่ลิงก์แต่ละลิงก์ได้เลย ผมย่อเป็นลิงก์สั้นให้นะ โดยลิงก์เหล่านี้กดเข้าไปดูได้ทันทีเลย วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ